เฮ้ย อ้าย เป็นหยังนี่
บ่ฮู้คือกัน
บ่เป็นหยัง มา เดี๋ยวผมสิพาไปหาอาจารย์ ผมฮู้จักอยู่ มา ลุก ลุก อาจารย์ อาจารย์ ซ่อยอ้ายผมแหน่ อ้ายผมเป็นหยังก็บ่ฮู้นี่
ไส เงยหน้าขึ้นเบิ่ง หมู่มึงเป็นหยังมา
บ่ฮู้คือกัน ผมพ้อลาวสั่น ผมก็เลยพามาหาอาจารย์นี่ล่ะ
หน้าหมองๆ แบบนี้ มึงสิมีเคราะห์ แต่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาสิซ่อยตัวเอง เอา ดื่มน้ำมนต์วิเศษก่อน
ผมดีขึ้นแล้วอาจารย์ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
เออ ไป
อาจารย์เคาะหัวให้ผมนะครับ
ไป อยู่ดีมีแฮงทั้งสองคน